ยอดขุนพลศรีเทพพิมพ์นิยมเนี่ยจะมีอยู่3ยุคนะฮะก็คือมียุคต้นยุคกลางยุคปลาย ยุคต้นเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับศิลปะคุปตะของอินเดียมากที่สุดนะฮะรูปหน้าจะกลม นะประภามณฑลกลม มีลวดลายนะฮะหน้าอก ตั้งมีกล้ามเนื้อให้เห็น นะฮะนูนขึ้นมา องค์พระเนี่ยก็คือจะมีการปาดขอบนะแล้วก็ด้านหลังก็มีรอยปาด เนื้อส่วนเกิน นะฮะเนื้อจะละเอียด จะมีหลายสีนะฮะทั้ง สีออกน้ำตาลปกติมีทั้งสีดำแล้วก็ที่หายากเนี่ยจะเป็นสีขาว นะฮะ ช่องศรีเทพทวารวดีกดติดตามกันด้วยนะครับเราแจกพระเมืองศรีเทพ10 องค์เมื่อผู้ติดตามเราครบ 1,000 คน Subscribe เลยครับ